ผมเนี่ยผ่านชีวิตความเครียดมาเยอะ แล้วผมค้นพบว่าชีวิตคนเราเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากความทรงจำผมเคยมีหมอคนหนึ่งถาม ผมถามคุณหมอว่าหมอโรคอะไรร้ายแรงที่สุดอะเราในคิดเราคิดว่ามันเร็งอะไรแบบนี้ใช่ไหมคุณหมอว่าในความคิดของหมอเนี่ยคืออัลไซเมอร์ครับหากว่าคุณไม่มีความทรงจำแล้ว โลกใบนี้แทบไม่มีความหมายอะไร คนที่ใจลอยไปอนาคตโหยหาอดีต จะไม่มีวันอยู่กับปัจจุบันได้ และจะไม่มีวันเก็บ memory ดีๆได้เลย และเมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันได้คุณจะตัดสินเรื่องทุกเรื่องบนโลกนี้ objectively คือเป็นตามที่มันเป็นจริง ๆ เราจะไม่กลัวเกินไป ไม่โลภเกินไป ไม่หลงเกินไป และไม่มีอคติจนเกินไป relax แล้วเราจะกล้าทำของที่ยากๆมากขึ้นนะครับ
ว่าเราอยู่ที่นี่มากกว่าไม่ใช่คนที่นี่ครับ คือ บ้าเปล่านะฮะเดี๋ยวตายนะฮะ
ผมทำงานที่ศรีจันทร์มาเนี่ยสิบกว่าปีนะฮะแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นคนที่บ้าเป้าหมายมากๆว่าแบบต้องไปถึงเท่านี้เท่านี้นะอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันตามมาด้วยความเครียดมากแล้วผม manage ความเครียดไม่เป็น แล้วพบว่าเฮ้ยมันไม่คุ้มเลยอะนะได้มาเนี่ยมันก็มันก็ดี แต่ว่าเราต้องแลกอะไรเยอะขนาดนั้นเลยเหรอนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเล่าให้ฟังได้เลยว่า ผมเนี่ยกินยานอนหลับเป็นขนมเลยเพราะนอนไม่หลับนะฮะแล้วก็ในสุดรู้สึกว่ามันไม่ดีกับสุขภาพก็เลยเข้าสู่กระบวนการในการฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งในสิ่งที่ผมค้นพบในช่วงเวลาหลังๆเนี่ยคือการแช่น้ำแข็งเป็น experience ที่ดีมากนะฮะแล้วมันช่วยทำให้ผมเนี่ยอยู่กับปัจจุบันได้จริงๆนะฮะขึ้น disclaimer ตัวใหญ่ก่อนห้ามไปทำเองนะครับห้ามไปทำเองปรึกษาหมอก่อนเพราะมันไม่ได้ดีกับทุกคน สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเวลาเราลงไปในน้ำแข็งเนี่ยนะครับร่างกายของเราเนี่ยจะเข้าสู่โหมดที่เรียกว่า parasympathetic มันจะเครียดมากนึกออกไหมฮะมันจะเครียดมากมันจะแบบลงมาทำไมบ้าเปล่านะฮะเดี๋ยวตายนะฮะเพราะมันเย็นมากอุณหภูมิที่เราเห็นเนี่ยอยู่ประมาณใกล้ๆศูนย์องศา เวลาอยู่ข้างในเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตอนแรกอะร่างกายจะช็อกก่อน ช็อกเสร็จปุ๊บมันจะเริ่มชาครับ แล้วมันจะเริ่มเจ็บ บทเรียนก็คือนี่คือสิ่งที่ attack คุณ วิธีการตอบสนองทำไง ยิ่งคุณรู้สึกเจ็บ ยิ่งคุณรู้สึกดิ้นเท่าไหร่เนี่ยนะฮะคุณยิ่งอยู่ไม่ได้ วิธีเดียวคือ surrender ยอม โอเค เจ็บรู้ละ แล้ว relax more ครับ คือต้อง relax เข้าไปอีก อยู่กับลมหายใจตัวเอง พอผมแช่น้ำแข็งเสร็จเนี่ย เวลาผมเดินไปที่ทำงานไปประชุมลูกน้องพูดจาไม่ดี ลูกค้าพูดจาไม่ดี เอฟเฟกต์นั้นอ่ะมันมากระทบจิตใจเราเหมือนตอนเราอยู่ในน้ำแข็งแต่ว่าอ่อนกว่าเยอะ แต่เนื่องจากว่าเราทำแบบนี้มาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะเราก็พบว่าเฮ้ยมันจับความรู้สึกได้เร็วขึ้น ความรู้สึกโกรธเห็นเร็วขึ้น ความรู้สึกกลัวเห็นเร็วขึ้น มันดันสิ่งที่ผมเรียกว่า circuit breaker ก็คือเวลาเรากลัวทำอะไรเนี่ยมันคือเรามันมันไปแตะ circuit breaker เราเรารู้สึกเฮ้ยนี่ห้ามทำแต่ผมพบว่าการแช่น้ำแข็งเนี่ยช่วยฝึกให้เราดัน circuit breaker เนี้ยให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะนะฮะจบพอดีนี่ประมาณ ห้า นาทีนะครับ แล้วมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าพอเรื่องยากๆมันมาถึงนะครับ เราจะนึกถึงตอนนั้นน่ะที่เราอยู่ในน้ำแข็งว่าแบบเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นทำยังไงอ่ะเวลาเราเจอเรื่องที่เราไม่ชอบหรือเรากลัว relax หายใจเอาลมหายใจกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วเราจะกล้าทำของที่ยากๆมากขึ้นนะครับ อีกเรื่องนึงคือ การฟังในสิ่งที่ ผมใช้คำว่าเป็นตัวตนที่สำคัญของเรา ผมค้นพบความหมายต่างๆพวกนี้มารวมกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย เราอะอยู่บนโลกใบนี้ไม่ใช่เพื่อทำให้เรารวยขึ้นแน่นอนนะอันนี้ไม่ใช่จะใช้ calling ที่เราอยากได้ แต่ผมคิดว่าการที่เราอยู่บนโลกใบนี้ทำธุรกิจอยู่เนี่ย มันคือการส่งต่ออะไรบางอย่าง ไปให้คนอื่น ศรีจันทร์อยากส่งต่อความภาคภูมิใจของเรา เราตั้งใจทำของมากๆ เราอยากส่งต่อพลังนี้ไปให้คนไทย เพื่อคนที่กำลังทำอะไรอยู่รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกันนี่นะ Mission To The Moon อยากส่งต่อ พลังใจบอกว่าเฮ้ยคุณเป็นคนที่เก่ง ดีอดทน ขยันและอื่นๆ มากกว่าคุณวันนี้ได้ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็พักเป็นนะ เรื่องที่มันยากๆวันนี้วางไว้ก่อนแล้วตื่นมาพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยสู้กันใหม่
ครับ ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นคนที่ห่างไป